สวัสดีค่ะพบกับช่อง
สวัสดีค่ะพบกับช่องบี
บีที Diaries
ทีได้ วันนี้นะคะ พวกเราก็จะมารีวิวโครงการ Work and Travel USA กันนะคะ
ซึ่งทางเราเนี่ยได้สมัครกับอ่าเอเจนซี่ที่มีชื่อว่า OEG นะคะ ซึ่งเป็นเอเจนซี่แรกของไทยนะคะ ที่มีการเปิดโครงการ Work and Travel นั่นเองค่ะ
ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ คือการลงทะเบียนนะคะ หรือ pre-application นั่นเองค่ะ
ซึ่งทางอ่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะทิ้งลิงก์การสมัครไว้ใต้ description นะคะ ใครสนใจก็สามารถไปดูรายละเอียดขั้นตอนแล้วก็ไปดูว่าต้องส่งเอกสารอะไรบ้างได้นะคะ
ต่อไปเป็นขั้นตอนที่สองนะคะ คือขั้นตอนการชำระค่าสมัครค่ะ ซึ่งจะอยู่ที่ ห้าพัน บาทค่ะ
แล้วก็จะมีการวัดระดับภาษาอังกฤษกับชาวต่างชาตินะคะ โดยจะเป็นรูปแบบของการสัมภาษณ์ออนไลน์ เกณฑ์ต่ำสุดอยู่ที่ สาม นะคะ ซึ่งผลของพวกเราเนี่ยได้ตามนี้เลย ต่อไปขั้นตอนที่ สาม นะคะ จะเป็นการจองสัมภาษณ์งานแล้วก็ชำระค่าจองงานนะคะ โดยการจองสัมภาษณ์งานเนี่ยทาง OEG จะมีสิ่งที่เรียกว่า Employer Profile นะคะ คือเป็นเว็บที่เราสามารถดูได้ว่างานไหนที่เราอยากไปทำที่ไหนที่รัฐไหน แล้วก็งานงานนั้นเนี่ยมี position อะไรให้เราได้ทำบ้างนะคะ แล้วก็การชำระค่าจองงานจะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น บาทค่ะ
ขั้นตอนที่สี่นะคะ คือขั้นตอนชำระค่าโครงการงวดที่หนึ่งค่ะ จะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น บาทค่ะ และต้องจ่ายภายใน สามสิบ วันหลังจองงานค่ะ
ต่อไปเป็นขั้นตอนที่ห้านะคะ คือการสัมภาษณ์งานแล้วก็ชำระค่าโครงการงวดที่สองนะคะ ซึ่งการสัมภาษณ์งานเนี่ยจะเป็นการสัมภาษณ์กับนายจ้างโดยตรงกับนายจ้างที่เราสมัครงานไปนั่นเองนะคะ แล้วก็หลังจากผ่านสัมภาษณ์งานปุ๊บเราต้องจ่ายค่าโครงการงวดที่สองที่อยู่ประมาณ ห้าหมื่น บาทค่ะ
แล้วก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะ คือค่าธรรมเนียม ซีวิตกับค่าวีซ่าค่ะ จะอยู่ที่ประมาณ แปดพัน บาทค่ะ
ต่อไปเป็นขั้นตอนที่หกนะคะ คือการยื่นขอวีซ่า เจ วัน นะคะ ซึ่งทาง OEG เนี่ยจะให้เรายื่นเอกสารต่างๆนะคะ เพื่อให้เราได้เข้าสัมภาษณ์วีซ่านะคะ เมื่อเราสัมภาษณ์วีซ่าเสร็จแนะนำว่าอย่าเพิ่งจองตั๋วเครื่องบินนะคะ เพราะเรายังไม่แน่ชัดว่าเราเนี่ยผ่านวีซ่าหรือเปล่านะคะ แต่ถ้าเกิดว่าผ่านแล้วเนี่ยก็สามารถทำเรื่องอ่าจองตั๋วเครื่องบินได้เลย
ซึ่ง OEG นะคะ จะมีเอเจนซี่ที่คอยให้คำแนะนำเกี่ยวกับการจองตั๋วเครื่องบินนะคะ ก็คือจะมี ดี ดี พัทกับไทยสิรินั่นเองค่ะ
ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ คือการปฐมนิเทศก่อนเดินทางไปอเมริกา ซึ่งทาง OEG เนี่ยเขาจะมีการนัดวันเพื่อรวมตัวกัน แล้วก็อธิบายเรื่องก่อนไปอเมริกานะคะ ว่าตั้งแต่ก่อนเดินทางระหว่างเดินทางแล้วก็ยันจบโครงการว่าเราต้องทำอะไรยังไงบ้างค่ะ
ก็จบไปแล้วนะคะกับการรีวิวขั้นตอนการสมัครโครงการ OEG Work and Travel ค่ะ
ส่วน อี พี ถัดไปเราจะมารีวิวอะไรนั้น กดกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ตรงนี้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 
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
บายอุ้ยเชี่ยอยู่บนเครื่องแล้ว
เจ็ดโมง
จะอิ่มได้ยังไงเนี่ย
อ๋อ
น้ำโค้งหก
จินครับ